กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองซะไม่มี ไม่ได้ทำหลายวันนะครับก็มีคนทักท้วงกันมาเยอะพอสมควรเลย พูดถึงสยองซะไม่มีนะครับเราก็มักจะพูดถึงเรื่องสยองขวัญเรื่องผีเรื่องวิญญาณ ถ้าพูดถึงเรื่องวิญญาณ ก็ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งมีชีวิตชนิดไหนๆต่างก็มีวิญญาณเหมือนกัน นับรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงอย่างหมาและแมวด้วย เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปดูกันเลย ละแวกบ้านผม ต่างก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกัน แต่ผมคิดว่าพี่วงที่เป็นเพื่อนบ้าน ที่รักหมารักแมวมากที่สุด บ้านแกถัดจากบ้านผมไปอีก2หลัง เห็นแกเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเลี้ยงมากกว่า10กว่าตัวด้วยกันมาหลายปีดีดัก พวกมันอยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีการทำร้ายกัน ทั้งหมาและแมวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ไม่ผอมแห้งไม่อดอยาก มีขนมหมาขนมแมวให้กินเล่น มีบ้านเจ้าตูบหลายหลังให้นอนในโรงจอดรถตามใต้ต้นไม้และก็ภายในบ้านพี่วง ไม่ต้องพูดถึงทรายแมวกระบะแมวหรือว่าบ้านแมว ทั้งของเล่นต่างๆเสื้อผ้ามากมาย แกก็หามาให้หมาให้แมวแกไม่เคยขาดตกบกพร่อง ในจำนวนเจ้าตูบเจ้าเหมียวก็มีอยู่ตัวหนึ่ง เป็นหมาพันทางสีน้ำตาล พี่วงแกดูเหมือนว่าจะสงสารมันมากที่สุด เพราะว่าตอนยังเล็กมันถูกรถทับจนขาหลังพิการ ซึ่งพี่วงแกจะวางและก็ล็อกมันไว้บนรถลากที่แกต่อขึ้นให้มันใช้แทนขาหลัง นอกจากนี้ มันจะมีเสียงเห่าที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ใครๆก็ต่างจำได้ เสียงของมันจะห้าวลึก ผิดกับรูปร่างของมันที่ดูเล็กกระทัดรัด คะเนน้ำหนักก็ไม่น่าจะเกิน 7-8 กิโลกรัม มันชื่อว่าโคล่า อายุ 5 ปีแล้ว ตอนที่พี่วงกับครอบครัวซึ่งอยู่ดีๆ ก็หายไปหมดทั้งครอบครัว เรามาสังเกตกันอีกครั้งก็ตอนที่หมามันเห่าเสียงดัง มีคนไปให้ข้าวหมาพี่วงจึงสังเกตว่า ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย ไม่นานนักก็มีญาติพี่วงมาขนข้าวของออกไปจนหมด ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ญาติพี่วงก็บอกกับผมว่าแกเป็นน้าชายของพี่วง พี่วงกับลูกเมียบอกว่าจะไปเยี่ยมบ้านพ่อ แต่แล้วก็ไม่ได้ไปจนหลายวันผ่านไป มีการติดต่อมาหาพี่วงแต่ก็ไม่สำเร็จ จนเรื่องนี้ไปถึงตำรวจ แต่ก็ยังหาพี่วงกับครอบครัวไม่พบ หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าโคล่ามันเหลือตัวเดียวอยู่ในบ้าน ผมเห็นหมาเห็นแมวทยอยหายไปจากบ้านทีละตัว โดยมีคนมารับมันไปเลี้ยง จึงเข้าใจว่าญาติพี่วงคงจะประกาศตามหาเจ้าของใหม่ให้พวกมัน และคงยังมีคนมาทยอยรับไปเลี้ยงทีละตัวสองตัว ผมรู้ว่ามีโคล่าอยู่ในบ้านเพียงตัวเดียว ก็หลังจากที่บ้านถูกปล่อยทิ้งจนหญ้าขึ้นรก และมีคนไล่จับงูหลามที่เลื้อยหนีเข้าไปในบ้านพี่วง เสียงของเจ้าโคล่าที่เห่าไล่งู ผมก็จำเสียงมันได้ จึงรู้ว่ามันถูกทิ้งเอาไว้ แต่ผมพอจะเข้าใจได้ หมาพิการอย่างมันคงไม่มีใครต้องการเอาไปเลี้ยง ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหาอาหารที่ไหนกิน นับตั้งแต่บ้านพี่วงถูกปล่อยทิ้ง เวลาต่อมาผมมักจะเอาอาหารไปวางไว้ตรงริมรั้ว แต่ทว่าก็ไม่เคยเห็นตัวมันเลย บ้านที่ไม่มีคนอยู่มักจะทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ผมตั้งข้อสังเกตเป็นครั้งแรก ก็ตอนได้ยินเสียงไอ้โคล่ามันเห่าไม่ยอมหยุด เมื่อตามไปดูจึงเห็นได้ว่าหน้าต่างบ้านพี่วงถูกงัดตกลงมาบนพื้น คงมีขโมยแอบงัด โคล่ามันถึงเห่า ผมคิดอย่างนั้นในตอนแรก แต่ผมก็ยังไม่พบตัวเจ้าโคล่าอยู่ดี ได้ยินเพียงเสียงเห่าของมัน ผมไม่ได้เข้าไปในตัวบ้าน ได้แต่มองรอบๆบ้านพี่วงที่ทรุดโทรมลงมาก อย่างนึกเสียดาย ก็มีเสียงเห่าอยู่อีกหลายครั้ง แต่ผมก็ไม่เคยเจอตัวมัน จนกระทั่งดึกคืนหนึ่ง เสียงโคล่าเห่าชนิดไม่เลิกนานนับชั่วโมง ผมตั้งใจจะออกไปดู แต่ภรรยาของผมก็ได้เตือนเรื่องความปลอดภัย ดึกดื่นกับบ้านร้าง และก็หมาที่เห่าไม่ยอมหยุด อาจจะมีอันตรายดักรออยู่ก็ได้ ถึงผมจะนึกสงสาร และก็ห่วงหมาพิการอย่างมัน แต่ผมก็เชื่อคำพูดของภรรยา ในคืนต่อมาเจ้าโคล่าก็ยังเห่าเสียงดังอีก แถมคืนนั้นมันยังหอนขึ้นอีกด้วย ผมจึงชวนพี่แดงเพื่อนบ้านอีกคน ที่แกก็สงสัยเสียงเห่าเสียงหอนที่ไม่ยอมหยุดของมัน ให้เข้าไปดูกัน หลังจากผลักประตูเข้าไปก็พบกับกอหญ้าที่สูงเทียมเข่า พี่แดงกับผมต่างก็ฉายไฟฉายไปตามทางเดิน แต่ทว่าก็ไม่พบกับอะไร เฮ้ย ไว้พรุ่งนี้สว่างสว่างเดี๋ยวเราคอยมาดูกันใหม่เถอะ พี่แดงพูดกับผม ผมก็เห็นด้วย เพราะว่าเกรงพวกงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอด้วย โคล่ามันหายไปไหนของมันนะ ได้ยินแต่เสียง พี่แดงเอ่ยขึ้น สายวันรุ่งขึ้นก็มีเพื่อนบ้านอีก2คนตามมาสมทบ หลังจากพวกเราพูดคุยกัน ทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงเห่าและก็เสียงหอนเหมือนกันหมด พี่แดงกับพี่อีกคนหนึ่งใช้ท่อนไม้ค่อยๆแหวกกอหญ้า อีกคนหนึ่งก็ตีหญ้าให้มันเกิดเสียง ทันใดนั้นใครสักคนก็พูดขึ้น เฮ้ย กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นๆว่ะ แต่ก็ไม่มีใครตอบ ต่างคนก็ต่างมองหน้ากัน พี่แดงเดินนำหน้าไปก่อน และก็พูดขึ้นว่า นี่พวกเราขึ้นไปดูบนบ้านกันเถอะ มันจะดีเหรอ ใครอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้น อย่าดีกว่านะผมว่า พวกเหี้ยหรือว่าพวกตะกั่วหรือเปล่า มันอาจจะมาตายแถวนี้ก็ได้ พี่แดงบอก ทันใดนั้นเราก็ได้ยินเสียงเห่าของเจ้าโคล่า ผมพุ่งไปก่อนเพื่อน ระยะ 3-40 เมตร แต่ผมก็ไปถึงอย่างรวดเร็ว เพียงเวลาไม่นาน และภาพที่ผมเห็นมันก็ทำเอาผมแทบช็อก กองกระดูก พร้อมกับหัวกะโหลกหลายๆหัว มันอยู่ในหลุมตื้นๆ รอบๆปากหลุมนั้นก็เป็นดินร่วนซุย บ่งบอกว่ามีการขุดคุ้ยหลุมดิน เผยให้เห็นสภาพกองกระดูกข้างใน พี่แดงโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจท้องที่ ตำรวจและอาสากู้ภัยก็มากันอยู่เต็มบ้าน แต่ทว่าตอนนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเจ้าโคล่าเลย มันจะไปไหนได้เนี่ย สภาพมันก็เป็นแบบนั้น พี่แดงเอ่ย แต่ก็ไม่มีใครเห็นมัน เวลาต่อมาผลการชันสูตรพลิกศพ ก็พบว่ากระดูกที่พวกเราพบนั้น มันเป็นกระดูกของพี่วงและก็ลูกเมีย ญาติพี่วงคนที่มารับช่วงบ้านก็ตอบข้อสงสัยให้เรา ซึ่งมันก็ทำให้พวกเราขนลุกไปตามๆกัน อ๋อ ไอ้หมาพิการนั่นน่ะเหรอ มันตายตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเจอแล้ว สภาพมันเหมือนถูกใครตีตายน่ะ ผมก็ฝังมันเอาไว้ใกล้กับต้นมะม่วงนั่นแหละ แกก็ชี้นิ้วให้พวกเราดู แต่ก็ไม่มีใครสนใจหรอก คงมีแค่ผมกับพี่แดงที่มองหน้ากันอย่างหน้าตาตื่น ก็จบไปแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมา ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวสยองสยอง ประสบการณ์ขนหัวลุก เรื่องราวที่น่ากลัวน่ากลัว ท่านผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวมาให้ที่ผมหลังไมค์ได้ ได้ที่ TheGamingZhevass Fan Page นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิป สามารถส่งมาได้นะครับ ส่งมาเยอะๆ เรื่องไหนดี เรื่องไหนเด่น แล้วผมจะคัดมาจัดรายการสยองซะไม่มีนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Let it go, let my body go. Take our bodies higher and higher.